ในขณะที่คนอื่น เขามองเราว่าเรานั้นไม่ดี เราทำตัวไม่ดีหรือว่าไม่มีคุณค่า เขาอาจจะไม่พูดกับเราว่าเธอไม่มีคุณค่า แต่เรารู้สึกได้เองว่า เขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของฉัน เมื่อเจอเรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็ให้เอามือวางไว้ที่หัวใจเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปที่หัวใจลึกๆ แล้วก็พูดกับหัวใจว่า ฉันมีคุณค่า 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 อาจจะทำตอนนั้นไม่ได้เลยนะคะ ก็อาจจะต้องมานั่ง อยู่กับตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าทำตอนที่ เขากำลังพูดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยเป็นอะไรไปนะคะ เพี้ยนหรือเปล่า ก็อาจจะ หลบมาหลบมุมมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของเรานะคะ เอามือวางมาที่หัวใจ สูดลมหายใจลึกๆเลยค่ะ ฉันมีคุณค่า ฉันมีคุณค่า คำเหล่านี้นะคะ คนอื่นบอกเรา เราก็รู้สึกดี ดีมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราบอกตัวเอง แล้วเราเชื่อ มันจะดีที่สุดค่ะ คุณค่าตรงนี้นะคะ คือสิ่งที่ จะเป็นพลัง ให้เราเดินต่อไปข้างหน้า ไปชนเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ให้สำเร็จ ฉันมีคุณค่า ฉันมีคุณค่า คนอื่นบอกเรา ไม่ ดีเท่าเราบอกตัวเอง คนอื่นบอกกับเรา ว่าเราไม่มีคุณค่า มันก็ไม่ได้เจ็บมาก เท่าเรารู้สึกได้เองว่า ฉันไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า ฉันมีคุณค่า คุณค่าของชีวิตนี้เราเติมเองนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครเติม เพราะถ้าเรารอให้คนอื่นเติมให้ รอไปทั้งชาติ ก็อาจจะไม่เจอนะคะ ก็เลยต้องเติมให้ตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ล่ะค่ะ ฉันมีคุณค่า ฉันมีคุณค่า เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ทำตามที่แนะนำเอาไว้ทั้งหมดเลยวันนี้ที่มาพูดกันแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกให้ได้ค่ะ ฉันมีคุณค่ารักตัวเองให้มากๆ เมตตาต่อตัวเอง แล้วก็เมตตากับคนอื่นนะคะ ถ้าเราใช้ความรักนำทางแบบนี้ ทุกๆปัญหาจะเริ่มคลี่คลายนะคะ เริ่มคลี่คลายไปเลยล่ะค่ะ อ่านคอมเมนต์ของน้องลิตาแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ในคลื่นรักและเมตตาปล่อยให้ใจโฟลว์ผ่อนคลาย แก้ไขทีละจุด คำพูดของพี่การทรงพลังมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่การ ยินดีมากๆเลย <laughs> น้องลิชี่บอกว่าชอบมากเลย ค่ะ ฉันมีคุณค่านะคะ ให้รู้สึกตัวเอาไว้แบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ค่ะ ในหลายๆที่เลยนะคะ ทั้งในเพจคอร์สชุบชีวิตหัวใจใหม่ในกายเดิมนะคะ ขอให้ไปตามนะคะ ทั้งเป็นไลฟ์แล้วก็บทความต่างๆ ที่มาช่วยสนับสนุนให้ข้อมูลที่ได้ให้ไปแล้วในห้องนี้เนี่ย มาเติมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ส่งรักไปให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ พวกเราที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยหมายถึงว่าตอนนี้ที่ฟังอยู่หรือว่ามาย้อนหลังก็เป็นตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกความรัก รู้สึกว่ามีคุณค่าที่หัวใจนะคะ แล้วก็ส่งไปให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันส่งความรักไปให้กับโลกใบนี้ค่ะ โลกใบนี้ที่เราเหยียบอยู่ใต้เท้านะคะ ส่งความรักไปให้ค่ะ รู้สึกรักผืนแผ่นดินนี้ รู้สึกรักแม่น้ำลำธาร รักต้นไม้ รักดอกไม้ ดอกหญ้า รู้สึกว่า โลกใบนี้ มีพร้อมทุกอย่างให้กับฉันแล้ว มีความพรั่งพร้อมให้กับฉัน ส่งความรักความมีคุณค่าเหล่านี้กลับคืนให้กับโลกใบนี้ค่ะ แล้วก็มอบให้กับมอบความรักความขอบคุณนี้นะคะ ให้กับ Angel ต่างๆ Archangel Ascended Master ที่เข้ามาร่วม ในการถ่ายทอดพลังงานในวันนี้ รู้สึก ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ส่งรักไปให้ท่านทั้งหลายด้วยค่ะ รู้สึกขอบคุณที่ท่านเหล่านี้ เทวดานางฟ้าทั้งหลายที่คอยโอบกอด พวกเราเอาไว้ ประคับประคองพวกเราเอาไว้ ประคับประคองมาตลอดมาตอนนี้และตลอดไป ส่งความรักความขอบคุณนี้ไปค่ะ ขอบคุณ Higher Self ของตัวเอง ขอบคุณ Guardian Angel and Spiritual Guide ของตัวเองนะคะ ที่ พาให้เรานะคะมาอยู่ในที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีแต่ความสุข มาอยู่ในสังคมที่มีพลังงานบวก การก็ขอบคุณ Higher Self Guardian Angel and Spiritual Guide ของตัวเองด้วยค่ะ แล้วการก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ของการนะคะในทุกๆมิติเลยค่ะ ครูบาอาจารย์มิติที่สอน ให้ได้รับความรู้สอนเยียวยา ทั้งมีตัวตนแล้วก็ไม่มีตัวตน แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เคยทำให้เจ็บแล้วมาเป็นครูสอนให้ ให้กับการในทุกๆคนเลยค่ะ ทั้งรู้จักนามแล้วก็ไม่รู้จักนาม ขอมอบความรักนี้นะคะให้กับทุกๆคนด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ